นิทานเรื่อง วัวกับกบขี้เกียจ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มริมป่าใหญ่ มีฝูงวัวของชาวบ้านอาศัยอยู่ พวกมันตื่นเช้าทุกวันเพื่อออกไปกินหญ้า ดื่มน้ำจากลำธาร และช่วยกันไล่แมลงออกจากกันและกัน ชีวิตของพวกมันเรียบง่ายและขยันขันแข็ง ท่ามกลางทุ่งหญ้านั้น มีแอ่งน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีกบอาศัยอยู่มากมาย แต่ในบรรดากบทั้งหมดนั้น มีกบตัวหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อว่า เจ้ากบน้อยขี้เกียจ มันไม่เหมือนกบตัวอื่นเลย ขณะที่เพื่อนๆต่างกระโดดออกไปหากิน ยามรุ่งสาง เจ้ากบน้อยกลับยังนอนแผ่พุงอยู่บนใบบัว มันชอบพูดว่า จะรีบไปทำไมกันล่ะ หญ้าก็ขึ้นทุกวัน น้ำก็มีทุกวัน ฉันจะรีบเหนื่อยไปทำไม ทุกวัน เจ้ากบน้อยจะกินเพียงแมลงที่ลอยมาใกล้ปาก มันแทบไม่เคยออกแรงเลย เพื่อนกบหลายตัวเตือนมันว่า ถ้าเจ้าขี้เกียจแบบนี้ ระวังวันหนึ่งจะไม่มีอะไรกินนะ แต่เจ้ากบน้อยก็หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าโลกนี้ช่างใจดี ใบบัวก็มีให้พัก แมลงก็บินมาให้กิน ใครจะไปอดตายกันเล่า ฤดูร้อนมาถึง ทุ่งหญ้าเริ่มแห้งแล้ง น้ำในแอ่งเริ่มลดลงทีละน้อย ฝูงวัวต้องเดินทางไกลมากขึ้นเพื่อหาน้ำดื่ม ส่วนเหล่ากบทั้งหลายก็ต้องรีบขุดหลุมดินชื้นๆ เพื่อจำศีลหนีความร้อน แต่เจ้ากบขี้เกียจกลับนอนอยู่เฉยๆ มันไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากขุดดิน มันพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคืนนี้คงมีฝนตก น้ำก็จะกลับมาเอง แต่ว่าฝนก็ไม่ตกเสียที อาทิตย์ผ่านไป แอ่งน้ำเล็กๆ แทบจะแห้งเหือดจนเหลือเพียงโคลนตม มันเห็นเจ้ากบขี้เกียจกำลังนอนพงาบอยู่กลางโคลน เลยถามขึ้นว่า เจ้ากบน้อย เจ้าทำไมไม่ขุดหลุมหนีร้อนเหมือนเพื่อนๆล่ะ กบน้อยตอบอย่างอ่อนแรง ก็ฉันขี้เกียจนะสิ พี่วัว ฉันคิดว่าฝนจะตก แต่ดูสิ ตอนนี้น้ำจะหมดแล้ว ฉันเหนื่อยเกินไปจะทำอะไรแล้ว พี่โข่งถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าเอ้ย คนหรือสัตว์ในโลกนี้ ไม่มีใครอยู่ได้ด้วยการรอคอยอย่างเดียวหรอก ถ้าไม่ขยัน ไม่เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆ ถึงเวลาลำบากก็ไม่มีใครช่วยได้หรอกนะ พูดจบ พี่โข่งใช้เท้าแซะโคลนให้เกิดหลุมเล็กๆ ที่มีน้ำขัง แล้วก้มลงเติมน้ำจากถังที่ชาวบ้านวางไว้ กบน้อยรีบกระโดดลงไปในหลุมนั้นอย่างดีใจ มันพูดอย่างซาบซึ้งว่า ขอบคุณมากพี่วัว ฉันจะไม่ขี้เกียจอีกแล้ว ฉันจะขยันเหมือนเพื่อนๆ พี่โข่งยิ้ม แล้วพูดว่า ดีแล้วเจ้า จำไว้นะ ความขยันไม่เคยทำร้ายใคร แต่ความขี้เกียจนี่แหละ ที่ค่อยๆฆ่าเราโดยที่ไม่รู้ตัว ฝนแรกของฤดูตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำ แอ่งน้ำกลบมาเต็มอีกครั้ง กบน้อยรีบช่วยเพื่อนกบขุดหลุม ซ่อมรัง และกระโดดหาอาหารอย่างขยันขันแข็ง เพื่อนๆต่างประหลาดใจที่มันเปลี่ยนไป กบน้อยพูดกับทุกตัวว่า ฉันเคยคิดว่าขี้เกียจแล้วจะสบาย แต่จริงๆ แล้วมันทำให้เราลำบากที่สุดในเวลาที่จำเป็น ตั้งแต่นั้นมา กบน้อยก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย มันกลายเป็นกบที่ตื่นเช้ากว่าทุกตัว และชอบสอนลูกกบให้รู้จักคุณค่าของความขยัน ข้อคิดจากเรื่อง ความขี้เกียจอาจทำให้เราสบายเพียงชั่วครู่ แต่ความขยันจะทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคง และไม่ต้องกลัววันลำบาก